โอเค ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับ ในคลิปนี้จะมาประกาศนะครับนะว่าจริงๆ Roblox ครับในไทยไม่ได้โดนแบนอย่างที่ทุกคนคิดนะครับ ก็คือไม่ต้องระวงไม่ต้องระแวงอะไรนะครับ นะมันแค่ล่มเฉยๆนะครับใครที่คิดว่า Roblox ในไทยโดนแบนของจะหายไหมนะครับ ก็ดูคลิปนี้ก็ได้เลยนะครับ ก็หลักๆเลยนะครับของใน Roblox นะครับ หรือว่ารหัสเนี่ยเขาก็จะไม่เปลี่ยนเนาะเขาก็จะให้เข้าได้เหมือนเดิมนะครับนะ แต่ สิ่งอย่างหนึ่งคือต้องรอนะครับ ต้องรอเวลานะครับ1วันขึ้นนี่แหละนะครับ ตอนนี้ก็รอมาประมาณ1วันแล้วนะครับ ก็น่าจะได้สักอีก2-3วันนี่แหละนะครับนะก็ถึงจะกลับมาใช้นะครับนะซึ่ง ข้อมูลพวกเนี้ยผมก็น่าจะได้มาจาก ทวิตของRoblox นะครับ เป็นทวิตแท้นะครับ นะ ซึ่ง ไอ้พวกเนี้ยนะครับ มันเป็นข่าวสารเนาะผมก็เข้าไปแล้วผมก็ตกใจเล็กน้อยนะคะมันทำไมเข้าไม่ได้นะครับ แต่ในโทรศัพท์เนี่ยมันจะขึ้นว่าไม่มีสัญญาณเนาะ ส่วนในคอมเนี่ยก็จะ เป็นประมาณแบบเนี้ย ประมาณนั้นแหละนะครับ หรือว่าจะขึ้นให้เราไปกดลิงก์นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย
Games that may be banned in Roblox. 1 Brookhaven. 2 Murder Mystery 2. 3 Blox Fruits.